สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิทธิพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้อยู่ในหัวข้อวิธีเปรียบเทียบหุ้นตัวไหนในกลุ่มค้าปลีกน่าสนใจลงทุนนะครับเหตุผลที่ผมเปรียบเทียบยกตัวอย่างหุ้นกลุ่มนี้นะครับเป็นเพราะว่าถ้าเราพูดถึง ด้านราคาด้านกราฟเทคนิค แล้วก็ผสมกับ มองว่าอนาคตกลุ่มนี้น่าจะฟื้นตัวเนี่ยนะครับผมให้ดูงี้ก่อนถ้ากราฟรายเดือนของกลุ่มค้าปลีกเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ย ก็ได้รับผลกระทบจากโควิด แล้วก็ผลประกอบการยังฟื้นตัวได้ไม่ดีนักสำหรับหุ้นขนาดใหญ่บางตัวทำให้กราฟเทคนิคจะอยู่ในช่วงของเรียกง่ายว่าลุ้นนั่นแหละว่าเขาจะ turn around สำเร็จไหม หรือว่าเป็นจุดที่อาจจะเปลี่ยนแนวโน้ม เราก็เลยเอากลุ่มนี้มาพูดกัน พร้อมกับ หุ้นกลุ่มนี้มันจะมีcharacter ของการคาดการณ์อนาคตได้บางตัวในกลุ่มนั้นนะจะมีลักษณะคล้ายๆ กลุ่มท่องเที่ยว คืออย่างนี้ ตอนนี้กลุ่มท่องเที่ยวมันขึ้นไปมากแล้วล่ะเพราะว่า ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าท่องเที่ยวมันน่าจะฟื้นตัวหลังจากเปิดเมือง ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าผลประกอบการเขาน่าจะดีขึ้น แต่เรายังคาดการณ์ไม่ได้นะ ว่ามันจะดีขึ้นไปเท่าไหร่ทำให้มันอาจจะมีปัญหาเรื่องถูกหรือแพงนึกออกไหมถ้าเป็นในกลุ่มท่องเที่ยวเอ้ยนี่มันถูกหรือยังนี่มันแพงหรือยังแต่ว่าเขาน่าจะเข้าข่ายว่าน่าจะเป็นหุ้นที่ถูกตัว แต่ว่าในกลุ่มค้าปลีกเนี่ยลักษณะคล้ายกับกลุ่มท่องเที่ยวแต่มันไม่ใช่ว่าหุ้นมันจะขึ้นไปหมดทุกตัวนะมันก็ได้รับผลกระทบของเรื่อง เงินเฟ้อแล้วก็บริหารต้นทุนไม่ได้ นะครับอัตรากำไรลดลงบ้างอะไรพวกนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลย มา compare มาเปรียบเทียบ คราวนี้ พอเราจะไป compare ไปเปรียบเทียบเนี่ยผมจะแนะนำ template นี้ชื่อว่า compare fundamental นะครับแต่เดี๋ยว พอเราอัปเดตโปรแกรมตอน ช่วงปลายเดือนกันยาเนี้ยนะครับเราก็จะ มี template เนี้ยอยู่ใน standard template นะครับแต่สำหรับใครที่ใช้Platinum User ก็สามารถเข้าไฟล์ template นะครับแล้วก็ไปแท็บ Special ชื่อ compare fundamental นะครับแล้วก็กดลูกศรขวามาซ้ายดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลย หรือ ใครที่ไม่ได้สมัครใช้ User ทั่วไปก็ต้องสร้างหน้าจอเองขึ้นมาใช้นะครับ ฟังก์ชันสแกน เนี่ยเดี๋ยวผมเปิด template ให้ดูก่อน อย่างตัวนี้ก็คือใช้ Top Fundamental Scan ก็อยู่ในนี้แหละเนี่ยอยู่ในสแกนนี่แหละ Top Fundamental Scan นะครับ อย่างด้านล่างตรงนี้ก็เป็นFundamental Ranking ตรงนี้ก็เป็น Short Financial ตรงนี้ก็เป็นกราฟนะครับ ก็คือสร้างหน้าจอใช้เอง นะสำหรับใครที่ ทั่วไปก็เรียน Mix Template สักนิดหนึ่งแล้วกันอ่ะคราวนี้ เรามาพูดถึงวิธีการวิเคราะห์ของมันก่อน แล้วก็มาบวกความรู้สักนิดหนึ่งก่อน คราวนี้พอเราพูดถึงการเลือกหุ้นขั้นตอนนี้ปกติแล้วลงทุนจะมีลงทุนยังไงถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมสัดส่วนที่พอดี ปกติจะมีด้วยกันอยู่ 4 อย่างถูกไหม ซึ่งถูกตัวคือเราเลือกหุ้นที่ปัจจุบันมันโอเค แล้วอนาคตก็ยังโอเคอะนึกออกไหมคือมันโอเคทั้งปัจจุบันแล้วก็อนาคต คำว่าโอเคก็คือผลประกอบการเขายังเติบโต แต่ในขณะเดียวกันอ่ะบางครั้งเนี่ยอนาคตเขาอาจจะเติบโต แต่เราอาจจะซื้อแพงก็ได้ นะครับทำให้upside น้อย หรือ เราอาจจะยังซื้อเวลาไม่เหมาะสม บางครั้งก็คือหุ้นเขาอาจจะ fund flow ไม่เข้าหุ้นบางตัวแพงแล้วยังแพงได้อีก เพราะว่ากระแสเงินไหลเข้าก็ได้ ก็ทำให้ราคา overprice หรือ หุ้นบางตัวอาจจะราคาถูกแล้วอาจจะยังถูกได้อีกอาจจะถูกเชิงพื้นฐานแล้วแต่อาจจะ fund flow ไหลออกก็เวลาไม่เหมาะสมมันก็อาจจะยังลงได้อีกก็ได้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะในเกณฑ์ในการใช้เครื่องมือ compare fundamental รอบนี้เป็นการวิเคราะห์ให้ถูกตัว เสร็จแล้วสิ่งที่ควรทำต่อไปคือไปวิเคราะห์ถูกแพงนะอ่ะ คราวนี้ เราก็ต้องแยกจำแนกหุ้นออกเป็น 3 ประเภทก่อน ก็คือว่าหุ้นที่กำไรลดลงแย่ลง แล้วก็หุ้นที่กำไรเติบโตอยู่แล้ว แล้วก็หุ้นที่แบบ turn around ก็คือว่าผลประกอบการเคยแย่แล้วก็กำลังอยู่ในช่วงฟื้นตัว ซึ่งเราจะจำแนกก่อนว่าปัจจุบันหุ้นเนี้ยเขาอยู่ในสถานะไหน หลังจากนั้นเนี่ยค่อยไปวิเคราะห์ว่าอนาคตเขาเนี่ยมันจะดีต่อจากนี้หรือจะแย่ลงหรือว่าจะเป็นยังไง และโอกาสที่อนาคตเขาจะกำไรเติบโตได้เนี่ยมันยากหรือง่ายมากน้อยแค่ไหน อันนี้เราไปดูอย่างนี้ นะครับ ส่วนแรกเนี่ยเป็น Top Fundamental Scan ซึ่ง เราก็เลือกตรงเนี้ยนะครับเป็นกลุ่ม Commerce นะพอเลือกแล้วอันนี้อย่าง Com7 เนี่ยอย่างแรกเลยเราดูตรงนี้ ROE 4 quarter ก็คือ ROE 4 quarter ล่าสุดนะครับกำไรเนี่ย เทียบกับส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับเขาคิดเป็น 64%เยอะเลยถูกไหมแต่ว่าเขาเติบโตจากปีที่แล้วนะ 54%คือ 2 ไตรมาสปีนี้ก็ถือว่ายัง growth ได้อีกต้องโหดพอสมควร net profit แต่ว่า net profit margin last 4 quarter ล่าสุดเริ่มลดลงแล้วนะ ก็คือ net profit margin เนี่ยเขาเหลือ 4.8%แล้ว แต่ว่ากำไรปีที่แล้วเนี่ยโดยรวมทั้งปีเนี่ยเขาอยู่ที่ 5.1 แต่ตอนเนี้ยเขา drop มาเหลือละ quarter ล่าสุดเหลือ 4.8 อย่างเงี้ยเราก็ดู ซึ่งคราวนี้วิธีเราดูเนี่ยเราก็เอามาเสร็จปุ๊บเราก็มาใส่ฟังก์ชันนี้เลยอย่างเช่นเห็นไหมให้ดูหุ้นแต่ละตัวก็จะแตกต่างกัน คราวนี้สิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ยผมให้ดูกราฟทางขวาก่อนเพื่อแยกประเภท ในกราฟทางขวาเนี่ยเรามีindicator ด้านล่างเรียกว่า trailing EPS หรือกำไร คราวนี้ผมจะให้ดูว่าเราแบ่งประเภทยังไง อย่างเช่นเราไปดู Com7 ก่อน Com7 เนี่ยราคาเพิ่มขึ้นแล้วก็เส้นกำไร trailing เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่าเขา จัดอยู่ในข่ายที่เป็นหุ้นเติบโตนึกออกไหม หุ้นเติบโตก็คือเป็นหุ้นที่ตอนนี้เรามีความเสี่ยงนะว่าราคามันอาจจะแพงแล้ว เพราะส่วนใหญ่มันจะเล่นพรีเมียมเล่นล่วงหน้าupside อาจจะน้อยก็ได้ ถ้าเขาโตไม่สำเร็จ แล้วโตมายาวนานยังจะโตต่อไปไหวไหม เพราะว่าอัตราการเติบโตมันจะโหดขึ้นไง เพราะฐานมันสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหมอย่างเงี้ยจะยังได้สำเร็จไหม อ่ะอันนี้ก็ให้ดู แต่เมื่อกี้เราดูอย่างตัวคามาด คามาดเนี่ยพอเราดูเส้นกำไรเนี่ยกับดูราคาเราก็จะเห็นเลยว่าคามาดเนี่ยจัดเป็นประเภทเขาเรียกว่า turn around คำว่า turn around หมายความว่าอะไร สังเกตว่าเส้นกำไรเนี่ยเขาลดลงได้รับผลกระทบใช่ป่ะ แล้วเขาพยายามจะดีดดีขึ้น แต่ว่าตอนนี้กำไรเขายังไม่เท่ากำไรเดิมนะราคาเขาก็ยังไม่เท่ากำไรเดิม ลักษณะของหุ้น turn around ฟื้นตัวพวกนี้เราก็ต้องไปวิเคราะห์ว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาจะ turn around กลับมา new high กำไรกลับมา new high ได้ไหม ถ้ากำไรเขากลับมา new high แล้ว PE เขาไม่แพงเนี่ยอย่าง 12 เท่าเงี้ยเขาก็มีโอกาสที่ upside จะเยอะอันนี้ยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องแบ่งประเภทก่อนว่าเขาอยู่ใน type ไหน เห็นไหม เสร็จแล้วเนี่ยต่อมาเนี่ยผมว่าเราก็อยู่ที่ว่าเราประเมินความเสี่ยงแหละเพราะว่าก็ดูผ่าน short financial ด้านล่างตรงนี้ อย่างเช่นเราดูว่า สัดส่วนหนี้สินต่อทุนเขาเป็นยังไงบ้างสมมติว่าตอนนี้จะช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นนะถ้าใครมีหนี้เยอะนะเดี๋ยวพอดอกเบี้ยขาขึ้นต้นทุนทางการเงินเพิ่มขึ้นนะกำไรจะลดลงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประเมินคราวนี้อย่างมาดูโฮมโปรเห็นไหมอันนี้ครับมาดูไซส์ใหญ่ พอมาดูโฮมโปรเราก็จะเห็นว่าอย่างโฮมโปรอย่างเงี้ยเขาก็จัดว่าเขาเป็นช่วงฟื้นตัวนะก็คือว่าเขาได้รับเห็นไหมเขาเคยกำไร new high นะหลังจากนั้นเนี่ย เห็นไหมเขาก็ drop ไป เราก็รอว่าเขาจะกลับมา new high ไหมนะ หรือ อย่างตัวใหญ่ๆอย่าง CPALL เห็นไหมCPALL เนี่ยก็ได้รับผลกระทบพอสมควรเห็นไหม พอโควิดเนี่ยกำไรเขาตกเอาตกเอาตกเอาเลยเสร็จแล้วเนี่ยเขาเพิ่งขึ้นมาเท่านี้ เราก็ต้องไปลุ้นว่า เขาเรียกว่าจัดอยู่ในช่วงฟื้นตัว เราก็ต้องดูว่าถ้าเขาฟื้นตัวแล้วเนี่ยโอกาสชนะมากน้อยแค่ไหนเราก็ต้องมานั่งได้ดูอย่างถ้าเป็น เมกาเนี่ยครับเมกานี่ก็ขายอาหารเสริมเป็น growth ก็ต้องดูว่าเอ้ยแล้วอนาคตเขาจะขายได้เพิ่มอยู่ไหมเทรนสุขภาพยังมาอยู่ไหมคนยังซื้อพวกอาหารเสริมวิตามินอะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นอยู่ไหม เพื่อที่ว่าเขาอาจจะได้รับประโยชน์แล้วก็ยังเติบโตได้เรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้น มันก็มีอย่าง แม็กยีนอย่างเงี้ยมันก็ลงมากำไรก็อยู่ในช่วงฟื้นตัวเขาจะฟื้นตัวสำเร็จไหม เทรนจะเปลี่ยนไปไหมคนจะไปซื้อแบรนด์อื่นคู่แข่งอะไรอย่างงี้ใหญ่ไม่พอไหม อย่างเขาเนี่ยคำว่าโอกาสยากหรือง่ายผมยกตัวอย่างนะ การที่พอเราพูดถึงอนาคตอย่างนี้ก่อนสมมติว่าเราคาดการเซเว่นอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่าเซเว่นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันน่าจะคาดการได้ง่ายกว่า แม็กยีนถูกไหมค้าปลีกเหมือนกันนะเอางี้เอาตรงๆนะคือเขาเป็นฟื้นตัวเหมือนกัน เราก็จะเห็นว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงไม่เท่ากันใช่ไหม โอกาสที่ เซเว่นน่าจะกำไรฟื้นตัวเนี่ยน่าจะมีโอกาสสูงหน่อยแต่ว่าแม็กยีนที่จะฟื้นตัวอาจจะมีโอกาสน้อยกว่าก็ได้ อันนี้ผมคิดแบบเร็วๆนะสมมติว่าผมมา ดูย่อย อย่างเช่นCPALL เงี้ยเห็นไหมเนี่ยกำไรเข้ามาแล้วอย่างเงี้ยถามว่า ในไตรมาส3ไตรมาส4เราจะเห็นว่าตอนเนี้ย Q1 เนี่ยเขามากขึ้นและ Q2 เขามากขึ้นก็แนวโน้มเนี่ย CPALL ถ้าเราคาดการณ์ Q3 เนี่ยเราก็คิดว่า Q3 เนี่ยเขาน่าจะกำไรดีขึ้นแต่ Q4 เนี่ย จริงๆแล้วโอ้โห Q4 นี่กำไรเขาก็ฟื้นตัวมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ซึ่ง Q4 เนี่ยยังไม่มั่นใจนะแต่ว่าดูทรงแล้วอะ ก็น่าจะพอๆกันหรือมีโอกาสมากกว่าอย่างนี้ก่อน CPALL นะเราแบบแค่ดูแนวโน้มจากงบนะสมมุติว่าเราดูแม็กยีน อ๋อ งบเขาเป็นแบบนี้นะ อ๋อเขาเพิ่งเคาะมาอ้าว เขาเป็นปิดปีพอดีว่า Fiscal Year เขาเป็นกันยานะมันก็เลยปิดพอดีโอเค อ่ะ รายได้เขาก็ฟื้นตัวนะ รายได้เนี่ยเขาเริ่มฟื้นตัวแต่ จริงๆแล้วมาดูเนี่ยในไตรมาส1ไตรมาส2ไตรมาส3ไตรมาส4จริงๆแล้วผลประกอบการในแง่ของรายได้เขาเพิ่งฟื้นตัวไตรมาสแรกเองเนาะ ไตรมาสล่าสุดเนี่ยที่เพิ่งประกาศไปเนี่ย ไตรมาสแรกเองอะ แล้วก็ ที่ผ่านมาอยู่ได้เพราะว่าอัตรากำไรดีขึ้นไม่มั่นใจเลย อย่างแม็กยีนมันก็จะมีความกังขามีความสงสัยอยู่พอสมควร นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า นักลงทุนก็จะต้องมานั่งคิดเนี่ยคราวนี้พอเราไอเหตุผลที่เราใช้ template compare เพราะว่า เราเลือกหุ้นแบบ top down แสดงว่าเราเล็งไว้แล้วว่าเฮ้ยกลุ่มค้าปลีกน่าจะเสี่ยงต่ำได้ประโยชน์นะอยู่ตัวนี้ดีกว่าใช่ไหมแล้วถ้าเกิดมันเป็นประเภทสินค้าจำเป็นมันต้องบริโภคเรื่อยๆเศรษฐกิจแย่มันน่าจะไปได้อะไรมันก็จะมีความเสี่ยงของมันโอกาสที่มันจะทำสำเร็จไม่เท่ากัน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์อนาคตตัวเนี้ยแล้วเราก็ต้องมาเรียงลำดับว่าตัวไหนที่น่าจะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย เราเลือกหุ้นถูกตัวเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปพิจารณาว่าไอ้หุ้นตัวที่ถูกตัวแล้วอนาคตมีโอกาสเนี่ยเรียงจากง่ายง่ายไปยากเลยนะว่าตัวไหนที่เราคาดการณ์ว่าอนาคตกำไรเขาน่าจะโตได้ง่ายไปยาก ใช่ไหม เสร็จแล้วอ่ะพอง่ายไปยากเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยกลับไปใช้ template เนี้ย นะครับ เราก็อาจจะดูคร่าวๆก็คือจริงๆแล้วดูด้วย PE ได้นั่นแหละ ถูกไหม อย่างเนี่ยพอพูดถึงถูกแพงมาจากการขายเพราะแม็กยีนเนี่ยมันโอกาสมันน้อยมันก็เลยซื้อขายที่ PE ต่ำเห็นไหม 16.7 เท่า แต่พอเป็น CPALL เนี่ยโอ้โห PE มัน37 เท่าเห็นไหม มันเหมือนกับคนน่ะมันให้พรีเมียมอยู่มันเหมือนกันพอตัวอะไรที่ดูแล้วมันมีโอกาส มันก็ดันแพงอยู่ระดับหนึ่งคือมันมีค่าพรีเมียมของมันอยู่เล็กๆอ่ะ แต่ตัวไหนที่มันไม่ค่อยแน่นอนไม่ค่อยมั่นใจ PE มันก็จะต่ำลงมาเห็นไหม10 กว่าเท่าแม้ถึงว่ากลุ่มค้าปลีกเหมือนกันนะ PE ก็ไม่เท่ากันอ่ะ เห็นไหม อย่างคอมเซเว่นอย่างเงี้ยปัจจุบัน PE 28 เท่าอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยมันก็จะมีซึ่งมันก็ลังเลนะในการเลือกแต่ว่าวันเนี้ยผมแค่ให้พวกเรา compare แต่ตามหลักการแล้วอ่ะเราต้องเลือกโอกาสแล้วก็ไป weight กับผลตอบแทนว่าอะไรสุดท้ายแล้วหุ้นตัวไหนที่มันคุ้มค่ากว่ากันเราก็ตัดสินใจตัวนั้นแต่ว่าผมอยากจะแนะนำให้เราใช้ template เนี่ย แล้วก็ใช้ระบบคิดเนี่ยในการคัดกรองหุ้นโดยที่เอากลุ่มค้าปลีกมาเป็นตัวอย่าง ให้เราลองไปทำการบ้านลองไปวิเคราะห์กันดูนะครับ ถือว่าได้ความรู้กันไปนะครับในการใช้งานผมก็เชียร์หุ้นไม่ได้นะฟันธงให้ไม่ได้นะครับก็ต้องถามนักวิเคราะห์ คราวนี้ต่อมา เราอัปเดตเซตกันสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้เซตมีจุดที่น่าสนใจนะ คือโดยเชิงกราฟเทคนิคเนี้ย เขากลับมา new high แล้วก็กราฟเนี่ยกราฟ day ตอนนี้กลับมายืนยันเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วนะเห็นไหม เนี่ยทำ new high มาในรอบสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วกำลังจะไปทดสอบ high ใหม่ที่ 1665 อย่างที่บอกนะ ถ้าตอนนี้จากกราฟเทคนิคมีโอกาสที่ สัปดาห์หน้าจะกลับมาขึ้นแล้วนะ เราพูดอย่างนี้เพราะว่าวันนี้break high ตอนแรกอะผมมองว่าเขาน่าจะย่อตัวนะ จริงๆผมก็ทยอยขายไปด้วยแล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไร นะ ก็ทยอยขายไปก็ทำกำไรไปไม่เป็นไร บางส่วนก็ยังมี เหลืออยู่นะครับ แต่ก็โอเคเราก็คิดว่าเขาน่าจะยังมีโอกาสขึ้นมากกว่าลงในสัปดาห์หน้า สิ่งที่ โดยอัปเดตเซตเนี่ยดูแนวโน้มสัปดาห์หน้าขึ้น สิ่งที่ต้องกลับมาติดตามจริงจังเลยอ่ะก็คือว่า ต่างชาติรอบนี้เขาจะกลับมาซื้อต่อไหม มันมีถ้าเราพูดถึงทฤษฎี reflex ของจอร์จโซลอสเนี่ยนะครับ มันมีจุดที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือว่าช่วงก่อนหน้าเนี่ยต่างชาติพยายามขายอะแหละ แต่ว่าการที่ต่างชาติพยายามขายเนี่ยมันมีแรงซื้อเนาะ แล้วก็มีคนพยายามไม่ให้ลง ถ้าผมจะพูดในมุมมองของการทดสอบตลาดก็คือว่าถ้าผมเป็นต่างชาติเนี่ยผมเป็นคนดันตลาดขึ้นมารอบนี้นะครับ เพราะว่าเราเห็นว่าหุ้นขึ้นรอบนี้ต่างชาติเป็นคนซื้อขึ้นมา ในขณะที่กองทุนภายในประเทศเป็นคนขายตลอด ก็คือเรียกง่ายว่าเซ็ตขึ้นรอบนี้ต่างชาติเป็นคนดันเห็นไหมรอบนี้ต่างชาติเป็นคนดัน คราวนี้พอต่างชาติก็เป็นคนดันขึ้นมาแล้วเนี่ย แล้วพอต่างชาติขายเนี่ย ขายอยู่หลายวันเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าทุบแล้วลงนะ ทุบแล้วมันไม่ลงนะ ทุบแล้วก็มีแรงซื้อมีคนอื่นสลับซื้อ มันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ หมายว่าทุบแล้วมันมีแรงซื้อ นึกออกไหม แสดงว่าถ้าทุบแล้วไม่ลงเนี่ย ผมก็กลับมาดันอีกนิดนึงแล้วผมขายที มันจะมีคนยิ่งอยากซื้อมากขึ้นอ่ะ ผมว่าตอนนี้เดี๋ยวพอต่างชาติกลับมาซื้อรอบเนี้ยผมคิดว่าน่าจะมี คนน่ะเข้ามาซื้อเยอะขึ้นกว่าเดิมอีก คือช่วยกันดันอ่ะ คือลองทุบแล้วทุบไม่ลงอ่ะ ใช่ไหมพอหนีก็อาจจะมีคนช่วยซื้อ ก็น่าสนใจนะ แต่ว่าทุกๆ ครั้งที่ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ upside มันก็จะน้อยลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ ในแง่ของการบริหารความเสี่ยงอ่ะ เวลาความเสี่ยงมากขึ้นอ่ะ เราก็ควรจะถือ position น้อยลงเรื่อยๆ นึกออกไหมถือ position น้อยลงเรื่อยๆ แต่ว่าอย่าลืมนะจุดที่เราจะเปลี่ยนสมมุติฐานจริง ๆ ที่ดีจริงๆเนี่ย มันควรจะเป็นจุดที่เราคุยกันก็คือถ้าเซตเนี่ย ปิดที่เหนือ 1665 ได้ ถ้าเซตขึ้นรอบนี้ปิดเหนือ 1665 ได้ สมมุติฐานมันจะเปลี่ยนกลายเป็นมองว่ามีโอกาสคือมันจะเบรกกราฟ week อ่ะ คือตอนเนี้ย มันยังอยู่ภายใต้กราฟ week ที่บอกว่าเฮ้ยยังมีโอกาสลงนะ ถ้าเขายังปิดไม่เกิน 1665 เนี่ย ถ้าเขาโค้งลงเนี่ยยังมีโอกาสลงหรือว่า sideway อยู่ แต่ถ้าเขาปิดเกิน 1665 สมมติฐานก็จะเปลี่ยนกลายเป็นว่าเขาอาจจะขึ้นหรือว่า sideway แค่นั้นนะสองอย่าง ก็ ถือว่าติดตามแล้วกันนะครับให้ใกล้ชิดนิดหนึ่งส่วนพอเรามาดูการขึ้นรอบนี้แล้วเราดูผ่านพฤติกรรมต่างชาติซื้อแล้วก็ดู NVDR เราเริ่มเห็นพฤติกรรมที่มันมีการแปลกเหมือนกันคือมันมีการหมุนแล้วก็ roll over ประเภทหุ้น ก็คือ รอบนี้อย่างสัปดาห์นี้ต่างชาติเริ่มขายกสิกรใช่ไหมสผ.ปตท.บ้านปู ใช่ไหม เริ่มขายตรงนี้แล้วก็ซื้อกราฟซื้อท็อปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ถ้าเราไปดูกราฟสมมุติว่าถ้าเราดู KBank เราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ KBank เขาถูกซื้อซื้อซื้อมาตลอดแล้วก็เพิ่งเริ่มขายถ้าเราดู NVDR เราดูปตท.อย่างเงี้ยอย่างปตท.เนี่ยก็ซื้อขึ้นขึ้นมาตลอดแล้วก็ตอนนี้ NVDR เริ่มขาย มันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราก็ คือขึ้นรอบนี้เหมือนมันวน sector อ่ะคือมันอาจจะไม่ได้ประโยชน์ทั้งหมด แต่มันเราก็ทำให้ระแวงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาซื้อเต็ม max ก็อย่างที่เราคุยกันจริงๆเขามีพฤติกรรมการซื้อแบบ K-shape อยู่แล้วอะ เราก็ยิ่งต้องระวังมากหน่อยคือ มันเป็นการขึ้นที่ดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยแข็งแรงมากนัก เพราะว่ามันไม่ได้ซื้อแบบโดยทั่วถึงกันมันจะเป็นการลักษณะการซื้อแบบ K-shape ซื้อแบบระวังนะครับเพราะฉะนั้น โดยภาพรวมก็ราคาที่เพิ่มขึ้นความเสี่ยงเพิ่มขึ้น นะครับก็แนะนำว่าถ้าไม่เก็งกำไรก็ต้องมีเงินสดเพิ่มขึ้นทยอยขายเราอย่าไปโลภ นึกออกว่าพอถึงเวลาจริงๆเราอาจจะขายไม่ทันก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์แล้วก็ติดตามนะครับไงไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ